สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม พามาเก็บเห็ดปวก พูดมาเขาคอไก่นี่คอไก่อยู่ข้างหลัง มาเขาคอไก่ครับ บ่ได้หมานไก่ดอกมื้อนี้หมานไก่ๆคือเก่าครับผมไปเบิ่งเห็ดปวกกัน นี่ครับ อยู่ข้างคอไก่เฮาคือเก่าล่ะ เดี๋ยวเด้อ นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่กำลังเกิด เต็มเลยบ่ เต็มมีดมาพร้อมแล้วมันบ่ นี่ครับ เบิ่งก่อน นี่ครับโอ้โหอลังการงานสร้างครับเบิ่ง นี่
กำลังออกแล้ว
สุดยอดเลยครับ เห็ดปวกครับมันหมานอีกแล้วมื้อนี้เดี๋ยวไพ่เบิ่งครับเยอะเลยเด้ อุ้ยกำลังเกิดงามๆเลยครับนี่ นี่ เบิ่ง อุ้ยงามๆเลยครับ ไปไปมีอีกบ่ หมูใหญ่เลยเห็นบ่ นี่ครับเมื่อกี้จุ่มหนึง
บาง คนเม็ดกำลังสูง
มีอีก มีอีกคนว่าบ่ไกลกันนะครับนี่คือไก่ล่ะ หางคอไก่เฮาคือเก่า นี่ครับคอไก่ ไห้
นี่ผลงาน
นี่ อู้นี่เก็บแล้ว อู้นี่ครับเก็บแล้วหลายเติบอู้ นี่ครับหลายเลย
โอ้ย
บ้านนี่เก็บ
มาเก็บเดี๋ยวหน้าหน้าเก็บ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 
โอ้นี่เหยียบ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  อู้นี่เต็มเลย อู้นี่ครับนี่ เต็มมันหกครับอู้แมนไปเลยเด้นะพุ่น เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิเหยียบเดี๋ยวเดี๋ยวให้เปิดดีๆเบิ้ง
พี่ พี่ พี่
เฮ้ยเบิ้งเบิ้ง อู้พุ่นครับพุ่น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 
ขาวตีน
เต็มเลยครับอู้ข้างในพุ่นแมนเบิดแหละ
พูด ในในหุ่นแม่นมัน
พุ่นอ่ะ อู้หลาย ตายอยู่ครับนี่ เห็ดปวกเด้อเห็ดปวกเด้อเห็ดปวกออกแล้วผู้ใด ตื่นแต่เช้าไปเก็บเห็ดปวกกันเด้อ อู้หลายอยู่เด้ ท่านี่มีบ่
บ่ไม่แล้ว
เห็นแล้วมีมีแต่แค่ช่วงนั้นบ่
ครับ
โอ้หลายอยู่ครับหลายอยู่เก็บเก็บเก็บ เพิ่นเก็บไปแล้วน้อยนึงเพราะว่าเพิ่นเอื้อนเราบ่ทันครับนี่ เลยบ่ได้เห็นตอนหลายๆ นี่ก็บ่น้อยหรอกครับ นี่เด้อ โอ้ยบ่น้อยหรอกครับหมูพุ่นก็อีก
มือว่านก็มาเก็บ
หมานๆครับมื้อนี้ หมู่บ้านก็มีบ่
มือว่านเด็กคนหนึ่ง
อ๋ออยู่นี่น่ะบ่
แมน
โอ
บ่อยู่ผมพูด
้ อ๋อ
อยู่ผมที่เคยเก็บละ
ที่เคยเก็บตรงนั้น เห็ดปวกออกอีกแล้วครับชุดที่สอง
มาเก็บกันเก็บกัน
มาเก็บมาเก็บครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับผม